ของเคสแรกของเรา ที่เป็นหน้าต่าง มีทั้งสามวง
แต่เราปิดจริงไหมเรา
ช่วง
รอบแรก
รอบแรก
ของครอบครัว
เคสแรกของเราเลย
ตอนนั้นยังเขายัง อยู่ที่นี่นานแล้วนะ 20 ปี เอ้ย ถ่ายรูปไว้เลย เป็นเพื่อนนายอำเภอ ครับก็วันนี้นะครับทาง อำเภอนะครับก็ วันนี้พระเอกก็คือเนี่ยท่านหัวหน้าชวลิตประเสริฐสุดสาธารณสุขอำเภอคลองหลวงนะครับก็ได้จัดทีมงานเข้ามาตรวจคัดกรองเชิงรุกที่บริษัทเซนตาโก้นะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงนะครับซึ่งเป็น โรงงาน ผลิตเนื้อไก่แช่แข็งนะครับก็อยู่ในอันดับต้นๆของประเทศนะครับ ทราบว่าไก่เนี่ยเข้าโรงงานแห่งนี้ วันละ 150,000 ตัวนะครับมูลค่า การผลิตต่อวันต่อเดือนนี้ก็น่าจะเป็นพันล้านนะครับที่มาคัดกรองในวันนี้นะครับก็โรงงานแห่งนี้ก็มีทางพี่น้องแรงงานต่างด้าวเนี่ยเป็นคนงาน เป็นจำนวนมากนะครับ มาตรวจเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับว่า โรงงานแห่งนี้ผลิตอาหารที่สะอาดและปลอดภัยนะครับซึ่ง จาก การตรวจคัดกรองวันนี้นะครับหลังจาก ผลอย่างไรแล้วเนี่ยก็ได้ขอความร่วมมือทางบริษัทแห่งนี้นะครับประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องแรงงานต่างด้าวที่อยู่ตรงนี้ซึ่งตรวจแล้ว เกิดไม่พบเนี่ยก็ อย่าเพิ่งให้พี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามาเยี่ยมนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะ ไม่เกิดความไม่สะอาดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายของท่านชัยวัฒน์ชื่นประสงค์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งให้อำเภอต่างๆได้ตรวจคัดกรองเชิงรุกกับแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในทั้งในตลาดทั้งในโรงงานต่างๆนะครับ
นะ
<laughs>